สาวได้ผัวรวยแกทำหมดทุกอย่าง
เป็นไงจ๊ะทำงานที่นี่เหนื่อยไหม
นวลให้จินทำงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดบ้านดูแลทำกับข้าวให้คนงาน นวลทำงานยังไม่เต็มเดือนก็ขอเบิกเงินก่อนแล้ว
ฉันจะเอาเงินไปรักษาลูกจ้ะลูกไม่สบาย
นวลก็ให้เพราะเห็นเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงและนวลก็เป็นคนใจดีทั้งยืมทั้งเบิกบ่อยมากๆขนาดทำงานแค่ไม่กี่เดือน
ฉันว่าแกใช้เวลานานไปแล้วนะรีบรวบรัดเลยนี่ธกส.ทวงฉันมาแล้วเนี่ย
จินจัดให้เสนอตัวเต็มที่มีเหรอที่ผู้ชายจะไม่เอาสาวสวยคราวลูกเป็นคนดีแค่ไหนก็เสร็จทุกราย
แกเอายาเนี่ยไปหยอดใส่น้ำให้เมียมันกินไม่เกิน7 วันมันจะไม่สบายไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะตาย
จินไม่กลัวบาปกลัวกรรมเทยาผสมในน้ำให้นวลกินทุกวันทั้งเช้ากลางวันเย็นโดยไม่เคยคิดถึงบุญคุณของคนที่เคยช่วยเหลือเธอบรรลือและจินแอบพบกันแบบลับๆอยู่บ่อยครั้งบรรลือเริ่มเย็นชาใส่เมียอยู่บ่อยๆนวลรู้สึกอยู่ในใจแต่ก็ไว้ใจเพราะคบกันมานานเขาเป็นคนดีมาตลอดไม่เคยระแคะระคายอะไรเลย
พี่เมื่อไหร่จะเลิกกับเมียฉันไม่อยากหลบๆซ่อนๆแล้ว
แต่ว่าบรรลือก็ไม่กล้าเลิกแต่ก็เริ่มพูดไม่ดีการกระทำก็แย่ลงไม่เหมือนแต่ก่อนมีอยู่วันหนึ่งจินมาบอกว่าท้องโหพี่ดีใจมากๆเลยในที่สุดพี่ก็จะมีลูกสักที
ดีแกท้องแล้วยังไงไอ้บรรลือมันก็จะต้องเลิกกับเมียถ้ามันไม่เลิกกับเมียเดี๋ยวเมียมันก็ตายมีอยู่2 อย่างแกอย่าลืมใส่ยาสั่งไปเรื่อยๆ
จินผสมยาให้บรรลือเอายาสั่งไปให้เมียกินแต่ว่าบรรลือไม่ได้รู้ตัวในที่สุดฝันของยายแมวก็เป็นจริงนวลล้มป่วยและเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆไม่เกินเดือนนวลก็จากไปแต่แทนที่บรรลือจะเสียใจกลับยิ้มมีความสุขเหมือนดีใจที่เมียตัวเองตายยังไงอย่างนั้นแต่คนที่ดีใจยิ่งกว่าบรรลือคือสองแม่ลูกนรกแตก
นั่นไงกูว่าแล้วไงไม่นานเกินเอื้อม
จินย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านอย่างหน้าตาเฉยมองดูเงินมหาศาลที่จะเป็นของตัวเองป้าแมวสั่งทั้งคู่แต่งงานเพื่อเอาหน้าแม้ว่านวลจะตายได้ไม่ถึงอาทิตย์แม้ว่าชาวบ้านจะนินทาแค่ไหนพวกมันก็ไม่เคยสนใจ
ลูกเขยฉันอะไอ้เงินสินสอดเป็นล้านดูเบิ่งทองเบิ่งทองและตอนเนี้ยไอ้จินอะมันท้องเสียบันเรือหลงมันมากยกทุกอย่างให้ลูกฉันหมดเลย
จินไม่ได้ทำอะไรวันๆเล่นแต่โทรศัพท์ไม่ได้ช่วยทำงานคนท้อง3 เดือนแต่ว่าเหมือนท้องใกล้คลอดแล้วท้องใหญ่มากๆเริ่มมีคนซุบซิบขึ้นเรื่อยๆว่าไม่ได้ท้องกับเสียบรรลือ
แม่เอาไงดีอะชาวบ้านเริ่มสงสัยแล้ว
แม่แนะนำให้ทำประกัน
เอาสัก100 ล้านไปเลยลูกถ้าแอร์บรรลือตายเราก็ได้เงินเพิ่มอีก
แม่เริ่มวางแผนฆ่าไอ้บรรลือบรรลือยังไม่รู้เรื่องให้เงินเมียเก็บทุกเดือนต่อมาบรรลือรู้สึกเจ็บหน่วงที่หำเลยไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วคำตอบที่ได้คือคุณบรรลือเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับเท่าที่ดูความใหญ่ของมะเร็งก็น่าจะ5 ปีได้แล้วครับเราต้องทำการผ่าตัดครับหมอบอกว่าในระยะ5 ปีคุณบรรลือไม่สามารถมีลูกได้บรรลือเริ่มสงสัยเลยถามจินว่าลูกในท้องเป็นของใคร
แม่มันรู้แล้วเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย
เอายาไปหยอดเยอะกว่าเดิมให้มันตายไวขึ้นจินทำตามที่แม่บอกโดยไม่สนบาปสนกรรมทั้งๆที่ตัวเองก็ยังท้องอยู่และในที่สุดบรรลือก็ล้มป่วยและตุยในที่สุดทั้งคู่ย้ายมาอยู่ในคฤหาสน์น้ำชุบมือเปิบทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยสร้างมาแถมยังได้เงินประกันอีก100 ล้านรวยกลายเป็นมหาเศรษฐีเลยทีเดียวเหนื่อยด้วยกันมาทั้งชีวิตสุดท้ายถูกหักหลังเพราะผู้หญิงที่ไม่เคยลำบากแม้แต่วันเดียวล่าผัวรวยด้วยบาปคนดีต้องตายเพราะกิเลสคนแก่หวังว่าเวรกรรมคงจะมีจริงคงจะเล่นงานป้าแมวกับลูกสาวบ้างนะ